สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนเพื่อนที่ติดตามแล้วก็เพื่อนใหม่ทุกทุกคนนะครับพบกันกับการเรียนรู้สูตรห่วยรัฐบาลนะครับงวดวันที่16พฤษภาคมนะครับหรือว่างวดหน้านั่นเองนะครับใครที่ชอบเสียงสลักกินแบ่งรัฐบาลนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราจะมาฟันทงตัวเลขนะครับ3ตัวท้ายรางวัลที่1เราจะมาดูว่าได้เลขตัวไหนบ้าง นะครับเรามาเริ่มกันที่สูตรนี้สูตรนี้นะครับเวลาเราคิดออกมาแล้วจะได้ตัวเดียวทุกงวดเลยคิดได้8ออกไปที่8 7ดเจดสามนะครับได้9ออก90 7ย์ได้9ออก9งวดที่ผ่านมานะครับใครได้รับชมคลิปคงพอจำได้นะครับคิดได้เลขศูนย์ะครับออกไปที่ศ1นนั่นเองนะครับงวดวันที่สองพฤษภาคมนะครับที่ผมได้ฟันธงให้นะครับคือเลขตัวนี้ ตัวเดียวทุกงวดนะครับออกไปที่หลักร้อยทุกงวดเลยงวดที่ผ่านมาเลขออก019เราฟันธงเลข0ไปที่หลักร้อยใครที่นำข้อมูลนี้นะครับไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลถูกกันทุกคนนะครับวันที่16พฤษภาคมก็เช่นกันนะครับสูตรนี้เวลาเราคิดออกมาแล้วนะครับจะได้ตัวเดียวทุกงวดแล้ววันที่16นะครับเราคิดได้เลขหนึ่งฟันธงให้เลยนะครับ เวลาเราไปเสี่ยงสลักกินแบ่งรัฐบาลนะครับให้เลือกตัวเลขที่มีเลขหนึ่งหลักร้อยนะครับมีโอกาสถูกรางวัลเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับทีนี้ใครชอบคิดใครชอบคำนวณน,นะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับว่า8.99.01คิดกันยังไงนะครับลองฝึกคิดลองฝึกคำนวณไปพร้อมๆกันนะครับผมจะทำให้ดู จากวันที่2พฤษภาคมนะครับก็คืองวดที่เพิ่งออกไปนั่นเองนะครับกับเลข0 1นเเลขก็จะไปออกงวดวันที่1 6พฤษภาก็คืองวดหน้านะครับก่อนคำนวณทุกครั้งผมย้ําเสมอนะครับรางวันที่1 2สองตัวล่างเลขหน้าครั้งที่1ที่2ต้องเรียงให้ถูกต้องเลขท้ายเช่นกันเพราะว่าบางเว็บไซต์นะครับเขาจะเอาตัวที่มีค่าน้อยไปไว้ข้างหน้าตรวจรางวัลน,นี่ถูกเหมือนกันนะครับแต่การคํานวณน,นะครับเราต้องเรียงให ถูกต้องตามที่กองสลากเข้าตักค่าตวงนะครับจุดที่เราต้องคำนวณนะครับให้ดูตรงนี้จุดแรกให้วงไปที่หลักหมื่นของรางวัลที่หนึ่งจุดที่สองนะครับไปดูหลักสิบหลักหน่วยนะครับครั้งที่หนึ่งเลขหน้าบวกรวมแต้มกันจุดสุดท้ายนะครับไปดูที่หลักร้อยครั้งที่สองของฝั่งเลขท้ายนะครับจำจุดไว้ดีนะครับมีเวลาว่างไปทำย้อนดูนะครับใช้จุดนี้แหละ ทีนี้วิธีการตั้งตัวเลขนะครับเริ่มต้นให้ทุกคนนําเลขหนึ่งตัวนี้ก็คือหลักร้อยครั้งที่สองของเลขท้ายนะครับเอามาตั้งเป็นเลขเบิ้ลแบบนี้นะครับมาตั้งเป็นเลขเบิ้ลนะครับแบบนี้เสร็จแล้วนะครับเลขสี่ตัวนี้มาตั้งศูนย์บวกศูนย์มาตั้งวิธีการบวกเลขให้ทุกคนบวกลงมานะครับหนึ่งบวกสี่จะได้ห้าหนึ่งบวกศูนย์จะได้หนึ่ง ห้บวกหนึ่งจะได้หหลังจากได้หแล้วนะครับให้ทุกคนนะครับเพิ่มไป5้าแต้มหรือว่าเลขตัวแทนนั่นเองจะได้เท่ากับเลข1น,นี่คือผลลัพธ์นะครับได้เลข1น,นะครับนี่คือผลลัพธ์วันที่16พฤษภาคมนะครับถ้าเราจะไปเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ให้เลือกเลขหนึ่งนะครับติดไว้ที่หลักร้อยนะครับมีโอกาสถูราะวันได้เหมือนงวดที่ผ่านมานั่นเองฝากให้เปเพื่อนไว้พิจารณานะครับมีเวลาว่างลองไปทําดูนะครับตามท,ที่ผมแนะนําแบบนี้นี่คือผลลัพธ์นั่นเองเรารู้เลขเด่นนะครับทีนี้เรามาดูการจับคู่3ตัวบ้างเรามาดูว่า0ูนจับคู่กันยังไงผมจะทําย้อนให้ดูสัก2องสงวดนะครับแล้วเราก็จะมาฟันธงวันที่สิให้เลยว่าได้เลขตัวไหนบ้าง นะครับผมจะเริ่มทําจากวันที่1เมษายนนะครับงวดที่พึ่งออกองวดนั้นออกมา907นั่นเองนะครับวิธีการตั้งตัวเลขน,นะครับใครที่ดูเป็นประจํานะครับคงพอจําได้เราใช้ปีปศมาตั้งทำนะครับในตําแหน่ง3ตัวข้างหลังคือ566นั่นเองตั้งทุกหลักเลยนะครับหลักร้อยหลัก10หลักหน่วยแต่จุดสําคัญที่เราต้องจํานะครับดูดีๆนะครับหลักร้อยให้วงไปที่หลักแสนกับหลักหมื่น สองจุดนี้นะครับใช้ในการคำนวณหลักร้อยนั่นเองหลักหมื่นตัวนี้นะครับให้บวกตัวเองเข้าไปด้วยนะครับสังเกตดีๆนะครับส่วนหลักสิบนะครับวงไปที่สองจุดก็คือหลักสิบหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สองนั่นเองมีแค่สองจุดจะจําง่ายนะครับหลักร้อยใช้จุดนี้หลักสิบใช้จุดนี้หลักหน่วยนะครับวงไปที่หลักร้อยรางวัลที่หนึ่งแล้วก็หลักร้อยหลักสิบเลขท้ายครั้งที่หนึ่งบวกกัน นี่คือจุดที่เราต้องใช้ทุกงวดนะครับเวลาตั้งตัวเลขน,นะครับศูนย์มาตั้งตัวนี้แปดบวกแปดต้องบวกตัวเองนะครับตรงนี้หลักหมื่นนะครับบวกตัวเองเข้าไปเก้ากับศูนย์มาตั้งได้เลยเลขเก้ามาตั้งหกบวกเก้าสิบห้าก็มาตั้งวิธีการบวกตัวเลขให้ทุกคนบวกลงมานะครับศูนย์บวกห้าได้ห้าหกบวกหกได้สิบสองห้าบวกสองจะได้เจ็ด เจ็ดเพิ่มเป็น8เป็น9เป็น0นแล้วก็เป็น1เลขหลักร้อยจะมี5ตัวนะครับหลักสิบก็เหมือนกันนะครับได้4ได้ห0 1ูนสองสแล้วก็4แบบนี้ส่วนหลักหน่วยนะครับเกบวกหได้14บสห้าบวกหกได้11บคือ1บวกกันได้ห้าหเจดแด 9้และก็0นนะครับสังเกตดีๆนะครับหลักร้อยหลักสิบมีห้าตัวนะครับส่วนหลักหน่วยจะมี6ตัวนะครับจะมากกว่าตัวเดิมทีนี้ถ้าเราจับคู่กันนะครับหลักสิบหลักหน่วยตัวเนี้จะได้30คู่30คู่นะครับถ้าเราไปคูณหลักร้อยหตัวเนี่ยจะได้ทั้งหมด150ชุดถ้าเราไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลทั้งหมดคงเป็นไปไม่ได้เราจะตัดให้เหลือครึ่งหนึ่งก่อนก็คือ15คู่ ให้ดูที่ปากกาสีน้ําเงินนะครับให้วงไปที่หลักสิบรางวัลที่1ไปบวกหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สองนั่นเองศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์นะครับให้เรานํามาวางในตําแหน่งสุดท้ายตรงนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็บวกคู่ข้ามันหกบวกศูนย์ได้หหลังจากได้หแล้วนะครับให้ทุกคนสังเกตที่หลักหน่วยนะครับเลือกตัวที่เป็นเลขคู่เหมือนเลขหเอาไว้ แบบนี้จะมีเลขคู่อยู่3ามตัวเลขคี่อยู่3ามตัวนะครับตัวนี้จะเป็นตัวเลือกถ้าบบกได้เลขคู่ให้เลือกเลขคู่แบบนี้ถ้าบวกได้เลขคี่ให้เลือกเลขคี่แค่นั้นเองทีนี้จับคู่ก็จะได้ส5้าคู่แต่ทีนี้สูตรนี้นะครับเราสามารถตัดให้เหลือแค่3ามชุดได้ในตำแหน่งในขั้นตอนสุดท้ายบางคนอาจจะมีทุนน้อยนะครับ3ามชุดน่าจะเสี่ยงได้นะครับหลักร้อยนะครับตำแหน่งสุดท้ายบบกกันได้8 หลักสิบบวกกันได้สี่แล้วเราก็บวกคู่เข้ามันนะครับแปดบวกหกนะครับได้เท่ากับเลขสิบสี่ก็คือสี่สี่ตัวแทนเก้าสี่บวกหกนะครับจะได้สิบคือศูนย์ศูนย์ตัวแทนห้าคำว่าตัวแทนเนี่ยผมอธิบายทุกง,งวดน,นะครับผลบวกของห้านะครับเราเรียกว่าตัวแทนเลขนะครับสี่บวกห้าได้เก้าเก้าบวกห้าได้สิบสี่เราเรียกว่าตัวแทนเลขนะ นะครับตรงนี้น่าจะเข้าใจนะครับผลบวกของ5้นั่นเองวิธีการเลือกตัวเลขนะครับให้ทุกคนนะครับนำสูตรนี้กับสูตรนี้นะครับมาชนกันเลือกตัวที่มาพร้อมกันนะครับจะมีแค่ตัวเดียวทุกงวดฟันธงไปที่หลักร้อยจะมีแค่ตัวเดียวทุกงวดนะครับฟันธงไปที่หลักสิบแล้วเราก็นำเลข90ตัวนี้นะครับไปจับคู่กับเลข6 8 0ที่เราเลือกไว้นะครับก็จะเป็นเลข9 เลข0แล้วก็เลข6 9 0แล้วก็8ตัวที่2นะครับ9 0แล้วก็0แบบนี้ตัวสุดท้ายเลขมีแค่3ชุดนะครับไม่ต้องไปตัดออกนะครับไปเสี่ยงสลักกินแบ่งรัฐบาลนะครับเราคิด1เมษาออก16เมษานะครับเลขออก907แล้วไปออก906นะครับมีการเปลี่ยนแปลงแค่ตัวเดียวคือเลขหลักหน่วยนั่นเองนะครับ ลดไปหนึ่งแต้มนะครับเป็น906แต่สูตรเราก็ยังถูกอยู่นะครับ9 0้าแล้วก็ห3ตัวขา้างหน้าไปรุ่นกันเราเองดวงใครดวงมันนะครับผมงวดถัดไปเวลาเราจะคิดอีกไปจุดข้อมูลเลี้ยงให้ถูกต้องอย่างที่ผมได้แนะนํามาไว้นะครับแล้วก็ใช้ปีปศม,มาตั้งเหมือนเดิมนะครับทั้ง3หลักเลยแบบนี้นะครับจุดเราใช้จุดเดิมนะครับคงพอจําได้หลักแสนหลักหมื่นนะครับหลักหมื่นต้องโบกตัวเองเข้าไปด้วย หลักสิบวงไปที่หลักสิบหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สองนั่นเองหลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับวงไปที่หลักร้อยรางวัลที่หนึ่งแล้วก็หลักร้อยหลักสิบครั้งที่หนึ่งของฝั่งเลขท้ายนั่นเองวิธีตั้งตัวเลขก็เหมือนเดิมนะครับเลขเก้ามาตั้งแปดบวกแปดได้สิบหกก็มาตั้งห้ากับหนึ่งมาตั้งได้เลยนะครับเลขเก้ามาตั้งเจ็ดบวกเก้าสิบหกก็มาตั้ง อาจจะดูยากหน่อยนะครับวิธีการคำนวณนะครับเพราะว่าเลขสามตัวนะครับไม่ใช่ถูกได้ง่ายๆนะครับบางคนไม่รู้นะครับถ้าเป็น2ตัวนี้เราถูกได้หนึ่งในร้อยนะครับหนึ่งร้อยประตูนั่นเองถ้าเป็นสามตัวนี้หนึ่งในพันนะครับเราถูกได้หนึ่งในพันนะครับถ้าเป็นรางวัลที่หนึ่งหตัวเนี่ยหนึ่งในล้านเลยนะครับอาจจะถูกยากหน่อยนะครับแต่ก็มีคนถูกทุกงวดไปนะครับไม่แน่นะครับวันที่สบพฤษภานะครับอาจจะเป็นคิวของเราก็ได้ นะครับผม9้ามาตั้งเจ็ดบวกเก้าได้ส6บก็มาตั้งแล้วเราก็บวกลงมาได้สิบสสองบวกกันได้ห7เจ็ดแปด้าแล้วก็ศูนนี่คือหลักร้อยห้วกะได้10คือศนย์ตัวนี้บวกกันได้เจ็ดบวกกันได้เจ็ดได้แ9ด้าศูนย์แล้วก็1นนี่คือหลักสิบหลักละห้าตัวนะครับตัวนี้ได้สี่ได้สอง 7 8 9 0แย์แล้วก็1ตัวนี้จะเป็นหลักหน่วยนะครับจะมีหตัวนะครับเวลาจับคู่ก็จะได้ทั้งหมด30คู่เราก็จะตัดให้เหลือครึ่งหนึ่งก่อนก็คือ15คู่เราก็วงไปที่หลักสิบรางวัลที่1ไปบวกหลักหน่วยครั้งที่2เลขท้ายนั่นเอง2จุดนี้รวมเต้มกันนะครับบวกกันได้1นํามาวางในตําแหน่งสุดท้ายเสร็จแล้วนะครับเราก็บวกคู่ของมัน ได้เท่ากับเลข7เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกเลขคี่นะครับเพราะว่าเลข7เป็นเลขคี่นั่นเองนะตัวนี้จะเป็นตัวเลือกนะครับจะเป็นตัวเลือกถ้าเป็นเลขคี่เราก็เลือกเลขคี่เป็นเลขคู่เราก็เลือกเลขคู่นั่นเองนะครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับเหลือแค่3าชุดจุดนี้แหละสําคัญนะครับมีที่ไปที่มานะครับหลักร้อยบวกกันได้สีหลักสิบวกกันได้1ิคือ0 เดี๋ยวถ้าใครชอบเสี่ยงสลกักกินแบ่งรัฐบาลนะครับอยากคิดเป็นอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับตัวนี้เดี๋วจะบอกให้ว่าคิดกันยังไงคิดไม่ยากนะครับบวกกันนะครับ4บวก6จะได้10ก็คือ0 0ตัวแทนเป็นเลข5ผลบวกของ5นะครับตรงนี้น่าจะเข้าใจทุกคนนะครับ0บวก6ได้6 6ตัวแทนเป็นเลข1นะครับ6บวก5ได้11คือ1นั่นเองเวลาเราฟันธงก็เหมือนเดิมนะครับ เราจะเลือกมาแค่ตัวเดียวเลือกตัวที่มาพร้อมกันแบบนี้เลขศูนย์นะครับหลักร้อยนะครับเลขที่เราฟันธงว่าที่ผ่านมาตัวเดียวนั่นเองศูนย์ตัวเดียวนะครับหลักสิบเลขหนึ่งแล้วนําไปจับคู่กับหลักหน่วยที่เราเลือกไว้จะเป็นเลขศูนย์เลขหนึ่งแล้วก็เลขเจ็ดคือตัวแรกศูนย์หนึ่งเก้าตัวที่สองนะครับแล้วก็ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ตัวที่3นะครับเลขมีแค่3มชุดไม่ต้องไปตัดออกนะครับไม่ต้องไปตัดออกนะครับสิเมษาออกวันที่2พฤษภานะครับศูนย์หนึ่าศูนย์แล้วก็9เลขที่ถูกคือตัวนี้แบบนี้นะครับสตัวข้างหน้าไปลุ้นกันเอาเองนะครับดวงใครดวง,งนนะันรางวัลที่1นะครับดวงใครดวงมันนะครับผมทีนี้สูตรทุกสูตรนะครับ ทุกคนสามารถคิดและคำนวณด้วยตนเองได้เพราะว่ามีที่ไปที่มาชัดเจนนะครับตามที่ผมได้วงตำแหน่งเอาไว้แบบนี้ทุกจุดเลยนะครับแต่บอกไว้ก่อนนะครับที่มาทําตรงนี้นะครับผมไม่ได้รู้นะครับว่าเลขตัวไหนจะออกหรือไม่ออกนะครับทุกตำแหน่งมีความสําคัญนะครับแต่ชนิดตัวเลขจะเหลือแค่3ชุดแบบนี้เราต้องรู้จุดนี้เพิ่มไปนะครับนี่เป็นตัวแปรสําคัญนะครับตัวเลขจะเหลือแค่3ชุดเท่านั้นเอง นะครับใครที่ชอบเสี่ยงสลกักกินแบ่งรัฐบาลอยู่แล้วนะครับอยากคิดเป็นนะครับอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับทักมาหาผมได้เบอร์นี้เฉพาะใครที่ชอบเสี่ยงสลกักกินแบ่งรัฐบาลนะครับ082นะครับ9219058เบอร์นี้เป็นเบอร์ ID line นั่นเองทักมาหาผมได้หรือใครอยากจะพูดคุยกันนะครับก็โทรมาได้เช่นกันนะครับเบอร์นี้เบอร์เดียวกัน ผทรมาหาเราได้นะครับอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับสูตรที่ผมจะส่งไปให้นะครับจะมีรายละเอียดทุกอย่างนะครับทุกจุดผมจะวงเอาไว้ตัวไหนบวกกันบ้างและจะเพิ่มตัวนี้ไปด้วยตัวไหนบวกกันมาวางนะครับบวกไม่ยากนะครับบวกกันมาวางได้เลยนะครับเลขจะได้แค่สามชุดแบบนี้นะครับผมจะส่งสูตรไปให้นะครับพร้อมกับช่วยสรุปตัวเลขไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้เลยทุกงวดเราส่งให้จํากัดนะครับ สูตรพร้อมส่งนะครับอยากได้ติดต่อเข้ามานะครับผมเรามาดูงวดหน้ากันเราเรามาดูว่าวันที่16พฤษภาคมนะครับคิดได้เลขตัวไหนบ้างเราทําเหมือนเดิมนะครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนําปีปศม,มาตั้งวงไปที่จุดเดิมนะครับตัวนี้อย่าลืมนะครับบวกตัวมันเองเข้าไปวงไปจุดเดิมนะครับหลักสิบตัวนี้นะครับ วงไปจุดเดิมนะครับหลักร้อยหลักร้อยหลักสิบครั้งที่หนึ่งเลขท้ายนั่นเองนะครับวิธีการบวกเลข8ปดมาตั้ง4ีบวกสได้8ก็มาตั้งแปดกับ7มาตั้งตรงนี้เลขศูนย์ะครับมาตั้งสองบวกหได้8ก็มาตั้งบวกลงมาเหมือนเดิมนะครับได้เท่ากับเลขสิบสาก็คือ3ามได้4ี่ก็คือ4ได้เท่ากับเจ็ดแด 9ก้นแล้ก็หนี่คือหลักร้อยวันที่16พฤษภาคมนะครับแปดบวกห้าสบ็ดบวกหก็สิบสามแล้วก็0นี่คือหลักสิบวันที่16พฤษภานะครับศูนวกหได้5 8าแปดบวกหกสิบจดไว้ดูได้นะครับได้เท่ากับเลขเก้าศูนแล้วก็4แบบนี้นี่คือหลักหน่วย ถ้าจับคู่กันก็จะได้ทั้งหมด30คู่หลักสิบหลักหน่วยนะครับผมจะตัดให้เหลือ15คู่นะครับบางคนก็อาจจะตัดลงหน้าไปแล้วนะครับหลักสิบกับหลักหน่วยครั้งที่สองเลขท้ายบวกกันนะครับแบบนี้บวกกันได้8นั่นเองนำมาวางในตำแหน่งสุดท้ายแล้วก็บวกคู่เข้ามมันได้14ก็คือ4 เพราะฉะนั้นนะครับวันที่16พฤษภาคมนะครับตามสูตรแล้วนะครับหลักหน่วยน่าจะเป็นเลขคู่ที่จริงเลขคู่มีอยู่5ตัวนะครับ0 2 4 6 8แต่เราเลือกตัวที่มากับสูตรแบบนี้นะครับไม่ต้องเลือกทั้งหมดเพราะว่าสูตรนี้ยังไม่ผิดนั่นเองเพราะฉะนั้นเลขก็น่าจะมากับสูตรนี้ถ้าหลักหน่วยออกเลขคู่ตามสูตรนี้ก็คือ0 2 4นั่นเองถ้าจับคู่กันก็จะได้15คู่ บางคนจับคู่ไม่เป็นนะครับผมจะจับคู่ให้ดูเป็นตัวอย่างแบบนี้7 8 9 0 1นี้เป็นหลักร้อยนะครับ6 7 8 9 0ก็คือหลักสิบนั่นเองตั้งแบบนี้หลักหน่วยจะเป็น0 2 4 0 2สองสแล้วก็4เวลาจับคู่กันจะเป็นแบบนี้นี่เป็นโครงสร้างตัวเลขนะครับวันที่16พฤษภาคม 66ก็คืองหน้านั่นเองนะครับเลข15คู่ใครสามารถที่จะนําไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ก็ลองพิจารณาดูนะครับเลขกลุ่มนี้นะครับมีโอกาสถูกรางวัลได้นะครับแต่ชนิดถ้าเกิดเลขมันมากไปนะครับเราต้องรู้จุดนี้ต้องรู้จุดนี้ตัวเลขภายในนี้นะครับจะมีอยู่3มชุดเท่านั้นเองที่เราคัดออกมานะครับหลักร้อยจะมีแค่ตัวเดียว ก็พอจะทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าหลักร้อยน่าจะเป็นตัวไหนนะครับที่ผมทําให้ดูในต้นคลิปนั่นเองนะครับมีแค่3มชุดที่เราเลือกออกมานะครับผมผมจะส่งให้เฉพาะใครที่ชอบเสี่ยงสลักกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับและไม่ต้องกลัวว่าจะคิดไม่เป็นนะครับเพราะว่าผมช่วยดูแลแล้วก็ให้คําแนะนําอยู่แล้วนะครับสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ0 8 2 9 2 1 9 0 5 8เบอร์นี้เป็นเบอร์ IDline นั่นเอง หรือถ้าอยากจะพูดคุยกันก็โทรมาได้เช่นกันนะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์โทรด้วยนะครับผมเรามารุ่นกันนะครับว่าวันที่16พฤษภาคมนะครับสูตรนี้จะถูกต่อเนื่องอีกได้หรือไม่นะครับสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับผมช่องของเรานะครับสนับสนุนให้ทุกท่านนะครับไปเลือกซื้อสลักกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับชอบคิดชอบคําวมวก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดซับสไครต์นะครับ เวลามีสูตรดีๆก็จะได้รับการแจ้งเตือนรับข้อมูลก่อนใครๆนะครับก็ขอให้ทุกท่านและครอบครัวนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งใดก็ให้ได้ดังสมปรารถนานะครับขอให้โชคดีมีโชคถูกราวันกันทุกทุกงวดเลยนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ